เขาไม่ได้เลี้ยงผมมาผมไม่จำเป็นต้องตอบแทนพระคุณ
แล้วพอเจอกันเนี่ยมันมีความรักเกิดขึ้นไหมหรือเฉยๆหรือยังไง
คือพี่เอาตรงๆนะคือผมเป็นคนไม่มโนนะผมเป็นคนชีวิตจริง
เอา
ผมพูดแบบคติผมเลยนะเอาตรงๆนะ ผมไม่ได้มองว่าแบบโอ้เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าแบบพ่อแม่
เจอพ่อจะกลับ
ถ้าพ่อแม่เกิดเรามาโอ้เป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นผมมองว่าคนสองคนเขามีเซ็กกันเขามีความสุขกันแล้วก็วันหนึ่งเขาก็เกิดเรามาถ้าเขาไม่ได้เลี้ยงดูเราผมมองว่าก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่แม่งไร้สมรรถภาพไร้การรับผิดชอบผมไม่เคารพนึกออกไหมแต่ว่าคนที่เราเลี้ยงเรามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นวัวเป็นใครก็แล้วแต่ผมมองว่านั่นน่ะคือคำว่าพ่อแม่ที่แท้จริงเข้าใจไหมผมพูดไหมฮะ
ปู่ย่าตายาย กลัวไหมที่คนถ้าเกิดพูดไปแบบนี้แล้วรู้สึกคนไทยจะรู้สึกแบบโอ๊ยบางคนก็จะรู้สึกว่านิกกี้ก้าวร้าว
เขาไม่ได้ให้ตังค์ผมนี่ผมต้องแคร์ทำไมอ่ะชีวิตผมผมข้าวทุกจานผมเลี้ยงตัวเองผมซื้อมาหาผมกินผมเองการที่ผมมีความคิดมีมุมมองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมาโอ้ผมพูดไปแล้วเขาจะรู้สึกกับผมยังไงเพราะว่าทุกวันนี้ที่ผมจำได้ผมเป็นคนที่ใส่กางเกงในถ่ายรูปแล้วก็หาเงินเข้ากระเป๋าผม
ไม่กลัวคนว่าเนรคุณเหรอนิกกี้
เนรคุณอะไรอ่ะคนเขาไม่ได้เลี้ยงผมมาผมไม่เล่นเนรคุณ
ถ้า
ผมเลี้ยงแม่ผมผมดูแลแม่ผมน่ะอันนั้นแหละคือคนที่ผม ให้ค่า
อันนี้คือเรากตัญญู
ผมดูแล sister
ค่ะ
ที่เป็นแม่ชีที่เลี้ยงผมมา อันนั้นน่ะคือแม่ของผมที่ผมให้ค่าที่ผมต้องดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งค่าโทรศัพท์มือถือยันอะไรทุกอย่างแต่ว่าคนที่เกิดมาเรามาแล้วไม่ได้ดูแล
แต่มุมนี้คนไม่ค่อยไปมองเนาะแปลกไหม
ไม่หรอกครับความคิดอะหรือว่าความจริงอะมัน
ทั้งที่คุณเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบแม่คุณดีมากเลยนะ
คน